วันนี้เราทำ JellyStick นะคะ ก็เลยพาทุกคนเนี่ยมาดูบรรยากาศในห้องผสมน้อง JellyStick ในโรงงานของเรานะคะ ต้องบอกว่าอาหารเสริมในรูปแบบ JellyStick เนี่ยสามารถทำออกมาได้หลากหลายรูปแบบมากๆเลย แล้วแต่แบรนด์ของลูกค้าเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิตามินซีไฟเบอร์คอลลาเจนโปรตีนดีท็อกทำได้เกือบทุกคอนเซปต์เลยค่ะ ผิวผอม ลดน้ำหนักคุมหิวของเด็กเราก็ยังสามารถทำได้เลยนะคะ แล้วแต่ไอเดียความต้องการของลูกค้าเลย และสำคัญที่สุดนะคะ อันนี้เน้นย้ำเลยคือโรงงานของเรานะคะ เป็นเจ้าเดียวในไทยนะคะ ที่เราใช้เทคโนโลยี Triple Matrix Technology นะคะของโรงงานนิตะเจลาตินประเทศญี่ปุ่นนะคะ คือมันจะทำให้ตัวเจลลี่เนี่ยมีเนื้อสัมผัสที่ดีเคี้ยวง่ายกลืนง่าย รสชาติอร่อย และก็ไม่แฉะนะคะ และตอนนี้นะคะ JellyStick เนี่ยบอกเลยว่ามาแรงมากๆนะคะ ใครที่อยากจะเป็นเจ้าของแบรนด์นะคะ หรือแบบอยากจะผลิตนะคะ JellyStick หรือกำลังมองหาโรงงานอยู่นะคะ เข้ามาคุยกับเราได้เลยค่ะ Brother Global นะคะ พร้อมดูแลทุกคนทุกท่านทุกไอเดียคอนเซปต์นะคะทักเข้ามาพูดคุยค่ะ